สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เอาละมุดละมุดกระสวยมาเลมาอวดกันนะครับ หลังจากที่อ่าลูกค้าเพิ่นสั่งเข้ามาเนาะครับก็เลยไปเก็บมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปเบิ่งรายละเอียดกันครับเอ่อลูกที่เก็บมาสดๆนะครับแล้วก็มีลูกสุกนำนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับผมไปครับพี่น้องพบปะกับสวนเกษตรบ่าวนนท์นี่คือเก่านะครับ พี่น้องมื้อนี้ก็ไปเก็บละมุดมานะครับ พี่น้องลูกค้าก็สั่งละมุดเนาะครับ ไปเก็บละมุดมาพี่น้องเบิ่งดูสดๆจากสวนเลยครับนี่ ลูกค้าสั่งมาสามกิโลนะครับ บางคนก็ส่วนมากก็ดีส่งเป็นสามโลนะครับ ก็คือสามโลร้อยตีไปเลย ราคาอื่นบ่เอาครับ เอาราคานี้ที่สวนเกษตรบ่าวนนท์อย่างเดียวเด้อครับ อืม อันนี้ก็เป็นลูกซุกครับ ลูกซุกเดี๋ยวสิพาเบิ่งเด้อพี่น้อง กินให้เบิ่งพร้อม มาเด้อผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวก็ได้ กินละมุดก่อนนะครับ อันนี้เป็นละมุดกระสวยมาเลเนาะครับ พี่น้องปอกกันสดๆ อันนี้ลูกซุกสดๆเลยครับพี่น้องนี่สดๆเลย เพราะว่าไปเก็บมันก็สิมีลูกสุกแน่ลูกดิบน้อยแน่เนาะ อันนี้ก็คืออยู่ทางหน้านี่คือล้างแล้วนะครับพี่น้องล้างแล้ว ล้างเสร็จเรียบร้อยเนาะ แล้วก็สิเอาไปบ่มนะครับ พี่น้องกะมันสุกแล้วก็จั่งสิเอาไปส่งลูกค้าเนาะครับ เว้าพูดละมุดละมุดนี่สุกนำบ่ทันครับพี่น้อง สุกนำบ่ทันแก่นำบ่ทันครับพี่น้อง แก่พร้อมสุกพร้อม นี่พี่น้องใส่เบิ่งสดๆเนี่ยครับ โอ้ยบ่ชัด นี่ครับพี่น้องสดๆเด้สุกสดๆสุกกำลังพอดีนะครับ พี่น้องยังยังบ่ได้ฉ่ำนะครับ ยังไม่ฉ่ำนะครับส่วนมะเร็งก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องจะกินฉ่ำไรมันสิฉ่ำเนี่ยกำลังพอดี แต่ถ้าเลยฉ่ำไปมันจะเละนะครับ มันจะกินไม่อร่อยนี่ครับ แล้วเป็นละมุดที่ที่ไม่ได้ย้อมสีนะครับพี่น้อง เนี่ย ไม่ได้ย้อมสีนะ อันนี้คือสีธรรมชาตินะครับ นี่คือสีธรรมชาติเลย สีธรรมชาติทั้งหมดนี่เห็นเห็นรอย รอยน่าจะเป็นรอยค้างคาวนะครับ รอยค้างคาวแล้วยาเราก็ยาไม่ยาไม่ได้เน้นนะครับ ยาไม่ได้เน้น หมายถึงว่ายาฉีดไม่ได้เน้นนะครับ รสชาติเขาจะหวาน หวานแบบไม่มากเกินไปอะครับ แต่ถ้าเป็น ลูกค้าที่เป็นเบาหวานทั้งหลายก็ อย่ากินเยอะ เพราะว่า ในบรรดาผลไม้ทั้งหมดนะครับละมุดนี่จะมีน้ำตาล จะมีน้ำตาลเยอะที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้น ในกลุ่มที่ มีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานก็ อย่ากินเยอะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ให้กินเลยนะครับ ก็คือกินได้บ้าง เดี๋ยว ไอ้ที่กองอยู่นี่เราจะผึ่งก่อน ผึ่งให้แห้งก่อนนะครับ แล้วก็ จะเอาไปบ่ม บ่มก็ไม่เกินสามวัน ไม่เกินสามวันได้กินครับ คือ ของถ้าเราปลูกแบบ ปลูกกินกันสดๆแล้วก็ไม่จะไม่ค่อยนิยมปุ๋ยนะครับไอ้นี่ปุ๋ยที่ใส่ก็คือ จะเป็นปุ๋ยขี้ไก่ กับขี้วัวนะครับ ขี้วัวก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเป็น เป็นวัวขุนหรือว่า วัวที่กินหญ้าธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นต้องดูนิดนึงสำหรับชาวสวนเกษตรนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นวัวขุนเนี่ย เขาจะให้กินพวก กากน้ำตาลพวกสับปะรดพวกอะไรพวกนี้ครับมันจะทำให้รากพืชเป็นเชื้อรา นะครับ แต่ก็ใส่ได้แต่ว่าต้องเอามาหมักก่อน นะครับต้องเอามาหมัก เอามาหมักไว้ก่อนแต่ถ้าเป็นขี้วัวธรรมดาธรรมชาติของเราที่กินหญ้าเนี่ย ตามภูมิปัญญาชาวบ้านก็คือเอามาใช้ได้เลยนะครับมันจะไม่มี ไม่มีปัญหาเนี่ยครับพี่น้องมึงดู ฉ่ำสุดๆเลยเนี่ย แล้วไม่ซื้อได้ไงครับแล้วไม่ปลูกกินได้ไงเนี่ยเพราะฉะนั้นฝากพี่น้องนะชาวสวน ปลูกกินเองเถอะครับอย่าไปซื้อเขามาก นะครับ แล้วมันจะอร่อย เนี่ยครับ ปลูกกินแล้วมันอร่อยรสชาติมันคือของถ้ามันอยู่ตามธรรมชาตินะมันก็อร่อยแบบธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็จะไม่หวานไป นะ เมื่อกี้ถึงไหนละ ถ้าเป็นขี้วัวกินหญ้า ก็สามารถที่จะมาใช้ได้เลยนะครับแต่ว่า อ่าที่สวน เกษตรของบ่าวนนท์ก็คือ จะใส่สองอย่างคือขี้ไก่ ขี้ไก่แล้วก็ขี้วัวขี้วัวหรือขี้ควายนะครับสองอย่างแล้วก็ อันที่สามก็ จะเป็นปุ๋ยเคมีบ้างแต่ว่าปุ๋ยเคมีเราใส่สูตรเสมอแต่ว่าเรา เราจะใส่แค่ปีละครั้งนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับต้นเงาะว่าต้นเล็กต้นใหญ่นะครับส่วนมากก็ ตอนนี้ก็ ที่สวนอ่ะ จะใส่ต้นละโลนะครับเพราะว่าจะไม่ไม่ไม่ค่อยเน้นมาก นะครับไม่ไม่ ไม่เน้นเคมี เพราะฉะนั้นก็จะใส่ประมาณนั้นและสิ่งสำคัญ คือ น้ำอย่าขาด นะครับอย่างที่สวนนี้ก็จะมี ใส่ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายขี้ไก่นะครับแล้วก็ปุ๋ยเคมีและทีนี้ก็จะรดน้ำทุกสามวันนะครับสามวันเราจะรดน้ำทีหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้องแฉะก็ได้นะครับก็คือแต่ว่าน้ำอย่าขาด ดินคุณดีขนาดไหน ถ้าคุณขาดน้ำ ผลไม้ก็ไม่มีลูกหรอกครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่ ที่คนที่จะทำเกษตรเนี่ย ต้องต้องอย่าขาดน้ำแล้วให้มีบ่อน้ำไว้เยอะๆนะครับมีบ่อมีบ่อน้ำไว้ เพื่อรองรับกับผลไม้ที่เราจะมีที่ที่ที่เราจะปลูกนะครับ อย่างเช่นปลูกผักชีปลูกอะไรเงี้ยยิ่งพวกปลูกผักชีปลูก ผักหอมผักอะไรเนี่ยเราต้องรดน้ำทุกวันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นน้ำอ่ะ มีไว้เยอะดีที่สุด นะครับ ถ้าเกิดใครที่จะเจาะน้ำนะครับใครที่จะเจาะน้ำ เจาะน้ำบาดาลนะครับที่จะเอามาใช้อ่ะก็ขอให้พักน้ำไว้ก่อนสักสองหรือสามวันนะครับค่อยเอามาลดเพราะว่าน้ำที่เราสูบขึ้นมาจากใต้ดินอ่ะมันจะเป็นกรดนิดนึง โอเคละมันอาจบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันลดได้ลดได้จริงครับแต่ว่าในอนาคตอ่ะต้นไม้เราจะตาย นะครับเพราะฉะนั้น ก็ สูบขึ้นมาพักไว้สักสามวัน สองถึงสามวันเพื่อให้น้ำเขาได้รับอากาศก่อน แล้วก็เอาไปรดต้นไม้ นะครับรดต้นไม้หรือรดผัก มันจะทำให้พืชเรายืนยืนยาวแต่อย่างที่สวนเนี่ยจะใช้บ่อธรรมชาตินะครับใช้บ่อธรรมชาติเพราะฉะนั้นสามารถที่จะ ต่อขึ้นมาลดได้เลยนะครับที่สวน ที่สวนเนี่ยจะลดสามวันครั้งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับจะลดสามวันครั้ง ที่เป็นเกษตรรายปีนะอย่างเงาะเงี้ยก็จะสามวันครั้งทุเรียนก็จะสามวันครั้ง มังคุด มังคุดละมุดนะครับ มังคุดละมุดลองกองนี่ก็จะลดสามวันครั้งนะครับ เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ คลิปละมุดเอาละมุดมาอวดนี่ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะเอาอะไรมาอวดก็ว่ากันอีกทีหนึ่งสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย